รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้นะครับผมรายการที่พาทุกคนนะครับ มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับกับกับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ และดิฉันโค้ชปรางค่ะ
เอาละครับสำหรับในวันนี้ของเรานะครับ เราก็จะมาออกกำลังกายนะครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังแล้วก็แกนกลางกันนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่า หลังฟิต แกนกลางแกร่งนะครับผมในตอนนี้นะครับก็จะก็จะมีท่าออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ทั้งหมด ห้า ท่าก็คือท่าที่หนึ่งนะครับก็คือท่า Cat Camel นะครับท่าที่สอง Superman Extension นะครับท่าที่สามก็คือท่า Side Plank นะครับท่าที่สี่ Dead Bug ท่าที่ห้าก็คือท่า Superman Retraction นะครับซึ่งทั้งห้าท่านี้จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับก็คือท่า Cat Camel นะครับผมเดี๋ยวท่านี้นะครับเราจะให้โค้ชปางเป็นผู้สาธิตนะครับอ่ะเริ่มจากการให้เรานะครับลงไปคานเข่ากันก่อนนะครับผมหัวเข่าแตะพื้นฝ่ามือติดพื้นนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เราทำการนะครับเกร็งกล้ามเนื้อท้องโก่งหลังขึ้นมานะครับแบบนี้ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับ มีการเกร็งนะครับ มีการเกร็งแข็งนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงนะครับ กดหลังลงแอนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อท้องแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อหลังของเรานะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการเกร็งท้องขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลงนะครับ จนหลังแอนนะครับ จังหวะเกร็งนะครับขึ้นให้เราทำการหายใจออกนะครับ จังหวะลงก็ให้เราหายใจเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่า Cat Camel นะครับผม ต่อไปท่าที่สองนะครับก็จะเป็นท่า Superman Extension นะครับ ท่านี้ให้เรานะครับลงไปทำการนอนนะครับ ขาท้องอกนะครับ ติดกับเสื่อของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการอ่ะ ยกแขนนะครับ เกร็งหลังนะครับ ยกให้แขนกับขาของเรานะครับลอยสูงขึ้นจากพื้นนะครับ ให้รู้สึกว่าเกร็งที่กล้ามเนื้อตรงบริเวณหลังช่วงล่างของเรานะครับ จากนั้นค่อยๆผ่อนลงนะครับ กลับไปจนเท้ากับมือของเรานะครับ วางติดพื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกร็งขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับผม จังหวะขึ้นนะครับ ให้เราหายใจออกนะครับ จังหวะลงหายใจเข้า นะครับผม ขึ้นนะครับ หายใจออก อ่า ลงหายใจเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นท่า Superman Extension นะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สามก็จะเป็นท่า Side Plank นะครับ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางส่วนด้านข้างนะครับ ให้เราทำการนอนตะแคงข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการอ่างอหัวเข่าเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นการทำ Side Plank เวอร์ชั่นที่ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เรานะครับว่างนะครับ ให้ข้อศอกนะครับ อยู่ตรงเป็นแนวเดียวกับช่วงหัวไหล่ของเรานะครับ จากนั้นนะครับทำการเกร็งกล้ามเนื้อเอวด้านข้างนะครับ กับสะโพกยกขึ้นมานะครับ ให้ก้นของเราลอยสูงขึ้นจากพื้นแบบนี้ จากนั้นทำการยกแขนของเรานะครับชูขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการ balance นะครับทำการเกร็งค้างไว้นะครับ พยายามอย่าให้สะโพกของเราตกลงนะครับลำตัวของเรานะครับ พยายามให้เป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ไปข้างหน้า แต่ก็ไม่เซไปข้างหลัง นะครับ นี่ก็จะเป็นท่า side plank นะครับ ได้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกของเรานะครับ เอาละต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่สี่นะครับ ก็คือท่า dead bug นะครับ ท่าแมลงตายนะครับ ท่านี้นะครับให้เราทำการ นอนนะครับ หลังติดกับเสื่อของเรานะครับ จากนั้นทำการชูแขน แล้วก็ยกขาของเราขึ้นมานะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ หัวเข่าเป็นแบบนี้นะครับแขนตรงขึ้นบนเพดานนะครับ จากนั้นให้เราทำการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับ กดสะดือนะครับ เข้าหาพื้นนะครับ ให้หลังล่างของเราไม่แอนนะครับ ไม่มีช่องว่าง ไม่มีช่องแกปนะครับ จากนั้นมือของเราจะอยู่กับที่นะครับ แล้วให้เราทำการเตะขานะครับ ยืดขาข้างหนึ่งไปให้สุด นะครับ แล้วแทงเข่าอีกข้างหนึ่งเข้ามาหาช่วงบริเวณหน้าท้องนะครับ จากนั้นนะครับหดขากลับมาไว้ที่เดิม แล้วทำสลับข้างกัน นะครับ แล้วก็หดกลับมาที่เดิมนะครับ เตะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อตรงช่วงแกนกลางกล้ามเนื้อท้องของเราไว้ตลอดนะครับ แบบนี้รวมถึงทำการคุมนะครับ การหายใจของเราด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นท่า dead bug นะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่ห้า ก็จะเป็นท่า Superman Retraction นะครับผม ท่านี้จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนด้านบนนะครับผม จะให้เรานะครับทำกวะทำการนอนคว่ำลงแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับท่านี้นะครับเราจะโฟกัสแค่ตรงกล้ามเนื้อตรงช่วงหลังช่วงบนตรงนี้นะครับให้เราทำการวางมือนะครับ งอข้อศอกแบบนี้นะครับจากนั้นทำการเกร็งสะบักบีบสะบักเข้าหากันนะครับยกให้มือนะครับลอยขึ้นสูงจากพื้นเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงนะครับ วางกับพื้นเหมือนเดิมจากนั้นเกร็งใหม่นะครับจังหวะเกร็งให้เราทำการหายใจออกนะครับจังหวะลงหายใจเข้านะครับเกร็งขึ้นนะครับบีบสะบักเข้าหากันนะครับหายใจออกจังหวะลงผ่อนหายใจเข้า นะครับอ่าแล้วก็เกร็งใหม่นะครับ แล้วก็ผ่อน นะครับนี่ก็จะเป็นท่า Superman Retraction นะครับผม โอเค เอาล่ะ ก็สำหรับท่าของเรานะครับทั้งห้าท่าก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มออกกำลังกายกันจริงๆแล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยจะทำการเล่นนะครับห้าท่านี้ท่าละสี่เซตนะครับเซตละสามสิบวินาทีพักสามสิบวินาทีนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ แต่ก่อนเริ่มกันเดี๋ยวเราเริ่มจากการ warm up กันก่อนนะครับเดี๋ยวให้โค้ชปางนะครับทำการหมุนหัวไหล่ของเรานะครับไปข้างหน้าไปข้างหลัง นะครับ เพื่อทำการบริหารนะครับวอร์มข้อต่อช่วงหัวไหล่ของเราก่อนนะครับให้มีความพร้อม นะครับหมุนไปข้างหน้านะครับไปข้างหลัง นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการหมุนนะครับช่วงแกนกลางลำตัว นะครับผมเพราะว่าเราต้องมีการบริหารมีการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับให้กับข้อต่อและก็กล้ามเนื้อในบริเวณช่วงนี้ของเรานะครับ ทำการหมุนนะครับให้สุดระยะนะครับ ซ้ายขวานะครับ อีกสักสิบวินาทีนะครับ โอเคครับเอาละเราก็จะเริ่มเล่นท่าที่หนึ่งนะครับก็คือท่า Cat Camel นะครับผมประจำที่นะครับ ทำการคานเข่านะครับมือวางไว้กับพื้นนะครับแล้วก็เริ่มได้เลยครับผมทำการเกร็งท้องขึ้นมานะครับแล้วก็กดลงนะครับ เกร็งท้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผ่อนนะครับกดลงนะครับ จังหวะขึ้นนะครับเกร็งท้องหายใจออก จังหวะลงผ่อนนะครับหลังแอนหายใจเข้านะครับ ครับผมเกร็งท้องขึ้นมาหายใจออกนะครับ จังหวะลงผ่อนหายใจเข้า นับถอยหลังนะครับอีกสาม สอง หนึ่งโอเคครับ ผ่านไปหนึ่งเซตนะครับสำหรับท่า Cat Camel นะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อท้องนะครับเป็นแบบท่าพื้นฐานกันเลย นะครับเล่นกันง่ายๆนะครับ จุดสำคัญนะครับให้ทุกคนนะฮะพยายามโฟกัสนะครับการทำงานของกล้ามเนื้อท้องของเราให้ได้ นะครับผมเอาละครับเซตที่สองนะครับอ่ะประจำที่ได้เลยครับผมท่า Cat Camel เซตที่สองนะครับ อีกสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม ทำการเกร็งท้องนะครับให้หลังของเราโก่งขึ้นมานะครับจังหวะเกร็งท้องหลังโก่งนะครับให้รู้สึกว่าท้องของเรานะครับมีการแข็งมีการเกร็ง นะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงนะครับผมเกร็งท้องขึ้นมาหายใจออกนะครับ จังหวะลงผ่อนหายใจเข้า นะครับ อีกสิบวินาทีนะครับผมโฟกัสกันไว้ก่อนนะครับค่อยๆผ่อนลงนะครับ เก่งขึ้นนะครับหายใจออกอีกสาม สอง หนึ่งโอเคครับเยี่ยมมากผ่านไปแล้วนะครับสองเซตนะครับสำหรับท่า Cat Camel นะครับเป็นท่าเบสิกเป็นท่าพื้นฐาน นะครับสำคัญท่านี้นะครับมือใหม่ยังไม่ทำเร็วนะครับเน้นทำช้าๆแต่ถูกต้องก่อนนะครับ เอาละเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับขึ้นเซตที่สามกันนะครับ Cat Camel นะครับเตรียมพร้อมสาม สอง หนึ่งอ้าวไปครับผมเกร็งท้องนะครับให้หลังโก่งขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆผ่อนลงให้หลังแอ่น นะครับ มีการเกร็งท้องมีการผ่อน นะครับ จังหวะเกร็งหายใจออกนะครับ จังหวะผ่อนลงหายใจเข้านะครับ เกร็งกล้ามเนื้อ ควบคู่ไปกับการหายใจนะครับ นับถอยหลังนะครับอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเอาละเหลือกันอีกแค่หนึ่งเซตเท่านั้นนะครับสำหรับท่า Cat Camel นะครับผม อย่างที่บอกนะครับสำหรับท่านี้เป็นท่า เบสิกพื้นฐานนะครับเราเน้นที่ความถูกต้องนะครับเกร็งกล้ามเนื้อให้โดนก่อนนะครับ เอาละครับเข้าสู่เซตที่สี่กันนะครับอีกสิบวินาทีนะครับ เตรียมพร้อมกันนะครับอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าวไปครับผมเกร็งกล้ามท้องนะครับแล้วค่อยๆผ่อนลง อ่าเกร็งกล้ามท้องหายใจออกนะครับให้ท้องแข็งนะครับรู้สึกเกร็งนะครับ แล้วค่อยๆผ่อนลง นะครับเกร็งกล้ามท้องนะครับ แล้วค่อยๆผ่อนลงนะครับ อ่าคุมการหายใจของเราด้วยนะครับหายใจเข้าหายใจออกนะครับ อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเอาละจบไปแล้วหนึ่งท่านะครับต่อไปก็จะเป็นท่า Superman Extension นะครับท่านี้เน้นบริหารกล้ามเนื้อหลังช่วงล่างของเรานะครับ ให้เรานะครับทำการนอนราบไปนะครับแล้วก็ทำการเกร็งกล้ามเนื้อหลังนะครับให้มือและขาลอยสูงขึ้นจากพื้นนะครับผมในท่านี้ เอาละครับ ทุกคนพร้อมประจำที่กันนะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว เริ่มครับ Superman Extension นะครับ โฟกัสที่กล้ามเนื้อนะครับ หลังล่างของเรานะครับ เกร็งหลัง เกร็งสะโพกนะครับ ยกทั้งขา แล้วก็ลำตัวช่วงบนขึ้นมานะครับ ผ่านไปนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับผม จังหวะเกร็งนะครับ หายใจออก จังหวะผ่อนลง หายใจเข้านะครับ นับถอยหลังอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ผ่านไปเซตที่หนึ่ง อ่าสำหรับท่านี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เน้นความถูกต้อง เน้นทำให้ถูกต้องก่อนนะครับ โฟกัสช้าๆ ยังไม่ต้องรีบนะครับผม เอาละครับ เข้าสู่เซตที่สองนะครับ อีก สิบ วินาทีนะครับผม ทุกคนประจำที่ได้เลย เอาละครับ เตรียมพร้อม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว จัดไปครับ Extension ขึ้นมา เกร็งกล้ามเนื้อหลัง เกร็งกล้ามเนื้อก้นของเรานะครับ ยกให้ขากับมือลอยสูงขึ้นจากพื้นนะครับ เหมือนเป็นการพับลำตัวของเรานะครับ เข้าหากันนะครับ อ่า อีกแค่ สิบห้า วินาทีนะครับ อีก สิบห้า วินาที จังหวะเกร็งนะครับ หายใจออก จังหวะผ่อนนะครับ หายใจเข้านะครับ อีก สาม สอง หนึ่ง โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ สอง เซต ต่อไปก็ขึ้นเซตที่สามกันนะครับ โค้ชปางเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกดีมากเลยค่ะ หลังชัดเจนเลยค่ะ
อืม รู้สึกโดนหลังชัดเจนเลยนะครับผม ทำท่าสวยมากนะครับ เก่งจริงๆเลยนะฮะ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เซตที่สาม อีก สิบ วินาทีนะครับผม ประจำที่กันเลยครับ เตรียมพร้อมนะครับ อีก สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผม อ่า เกร็งกล้ามเนื้อหลัง extension ขึ้นมานะครับ จังหวะเกร็งนะครับ อย่าลืมหายใจออก จังหวะผ่อนลงนะครับ เราหายใจเข้านะครับ เกร็งกล้ามเนื้อให้สอดคล้องกับการหายใจนะครับ อีก สิบห้า วินาทีนะครับผม อ่า เกร็งกล้ามเนื้อหลังขึ้นมานะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่ะ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ยอดเยี่ยมมาก เอาละครับ เราเหลือท่านี้อีกแค่ หนึ่ง เซตเท่านั้นนะครับผม อ่า สำหรับท่านี้นะครับ ขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นท่าเบสิกพื้นฐานมือใหม่นะครับ เน้นความถูกต้องกันก่อนนะครับ เอาละครับ เหลือเวลาอีก สิบ วินาทีนะครับ เข้าสู่เซตที่สี่กันนะครับ โค้ชปางพร้อมนะครับ ประจำที่เลย
พร้อมค่ะ
อีกสาม สอง หนึ่งจัดไปครับผมเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับแล้วค่อยๆผ่อนลงนะครับ เราเน้นความถูกต้องมาก่อนนะครับแล้วค่อยๆผ่อนลง นะครับเกร็งกล้ามเนื้อหลังสะโพกของเราขึ้นมานะครับ แล้วผ่อนลง จังหวะขึ้นเกร็งขึ้นมานะครับเราหายใจออกจังหวะลงเราหายใจเข้านะครับ นับถอยหลังนะครับอีกสิบวินาทีนะครับอีกเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับอ่ะเราผ่านไปแล้วนะครับสองท่านะครับต่อไปขึ้น ท่าที่สามก็จะเป็นท่า side plank นะครับท่านี้เน้นบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางด้านข้าง นะครับผม เราจะเป็นเล่นเป็นเวอร์ชั่น งอหัวเข่านะครับสลับมือใหม่ นะครับ ให้วางมือนะครับตรงกับหัวไหล่นะครับผมพร้อมนะครับ อีกห้าวินาทีนะครับอีกสาม สอง หนึ่งอ้าวเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับแล้วยกแขนชูขึ้นด้วยนะครับเพื่อเป็นการรักษา balance นะครับ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางของเราไว้นะครับ ให้ตัวของเรานะครับเป็นเส้นตรงนะครับไม่เทไปข้างหน้าไม่เอ็นไปข้างหลังนะครับ อีกสิบห้าวินาทีนะครับผม อีกสิบวินาทีนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับผม อ่าโฟกัสกันไว้ก่อนนะครับอีกห้าวินะครับ อีกสาม สอง หนึ่งโอเคยอดเยี่ยมครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งเซตนะครับ ต่อไปเซตที่สองเราก็จะสลับข้างไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งละสองเซตนะครับ เอาละครับอีกสิบห้าวินาทีนะครับผมทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ มือนะครับข้อศอกอยู่ตรงหัวไหล่นะครับผมงอหัวเข่านะครับเตรียมพร้อมเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับอีกสาม สอง หนึ่งอ้าวเริ่มครับ แล้วก็ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะเอ้ยไม่ใช่ครับชูแขนขึ้นบนเพดานนะครับผม พยายามนะครับรักษานะครับลำตัวของเรานะครับให้เป็นเส้นตรงไว้นะครับไม่เซไปข้างหน้าไม่เอ็นไปข้างหลังนะครับเป็นเส้นตรงไว้นะครับ เหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับผม ยังเก่งไว้อยู่นะครับยังเก่งไว้อยู่นะครับทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับโฟกัสไว้อีกสาม สอง หนึ่งโอเคสุดยอดครับผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับท่านี้นะครับ เราก็จะกลับมาเล่น อีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ โอเคอีกสิบห้าวินาทีนะครับผมท่า side plank นะครับวางมือนะครับ ข้อศอกอยู่ตรงหัวไหล่นะครับผมเตรียมพร้อมเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับอีกสาม สอง หนึ่งจัดไปครับผมอ่าแล้วก็ชูแขนขึ้นนะครับเกร็งกล้ามเนื้อไว้นะครับ อ่าเกร็งค้างไว้นะครับลำตัวของเรานะครับต้องเป็นเส้นตรงนะครับไม่เทไปข้างหน้า ไม่เอ็นไปข้างหลังนะครับผม อ่าอีกสิบห้าวินะครับโค้ชปาทำเก่งมากนะครับนิ่งมากๆเลยนะครับผมกล้ามเนื้อแกนกลางแข็งแรงมากนะครับ นับถอยหลังนะครับตอนนี้เหลืออีกห้าวินาทีนะครับ อีกสาม สอง หนึ่งโอเค เอาละครับ เหลืออีกแค่หนึ่งเซตเท่านั้นนะครับสำหรับท่า side plank นะครับ ทุกคนยังทำตามกันอยู่ใช่ไหมครับ ทำได้อยู่แล้วท่านี้นะครับ เอาละครับอีกสิบห้าวินาทีนะครับผม ทำการเซตนะครับจัดระเบียบร่างกายนะครับ ข้อศอกตรงหัวไหล่นะครับผมงอหัวเข่านะครับเตรียมพร้อมเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางของเรานะครับอีกสาม สอง หนึ่งโอเคเกร็งขึ้นมานะครับชูแขนขึ้นนะครับ ลำตัวตรงนะครับไม่ไปไม่เอ็นไปข้างหน้าไม่เซไปข้างหลังนะครับตั้งตรงไว้นะครับเกร็งค้างไว้ก่อนนะครับ ผ่านไปแล้วสิบวินาทีนะครับผม โฟกัสกันไว้นะครับนิ่งๆกันไว้นะครับอีกสิบห้าวินะครับ นับถอยหลังอีกสิบวินาทีเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคเอาละครับ จบแล้วนะครับสำหรับท่า side plank ต่อไปจะเป็นท่า dead bug นะครับผมท่าแมลงตายนะครับท่านี้ เป็นการฝึกการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับ พร้อมเป็นเป็นการฝึกในเรื่องของสมาธิด้วยนะครับผมอ่ะทำการเซตท่าครับผมยกแขนยกขาขึ้นมานะครับ ทำการเกร็งกล้ามท้องนะครับกดท้องเข้าลงไปที่ตรงพื้นของเรานะครับอีกสาม สอง หนึ่งอ่ะเตะขาครับ เตะขาสลับซ้ายขวานะครับโดยที่ให้เรานะครับคุม การหายใจนะครับแล้วเกร็งท้องของเรานะครับกดลงนะครับกดไปที่พื้นตลอดเวลานะครับ ให้หลังล่างของเราไม่แอ่นขึ้นมานะครับ อีกสิบวินาทีนะครับผมอีกสิบวินาที นับถอยหลังนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค จบนะครับเดดบัค ไปแล้วหนึ่งเซตนะครับผมโค้ชปาล์มเป็นไงบ้างครับ
รู้สึก ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะครับ
ไปได้ได้ค่ะ
ยังได้อีกนะครับผมแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ
เอาละครับอีกสิบห้าวินาทีนะครับผมสำหรับท่าเดดบัคนะครับจะขึ้นเซตที่สองกันนะครับ อีกสิบวินาทีนะครับอ่ะทุกคนครับเซตท่าขึ้นมาครับยกแขนยกขาขึ้นมาเก่งกล้ามท้องนะครับกดลงนะครับอีกสาม สอง หนึ่งอ้าวจัดไปครับเตะขาสลับซ้ายขวานะครับ สำคัญนะครับอย่าลืมเก่งกล้ามเนื้อท้องนะครับกันเอาไว้ตลอด นะครับ แล้วใช้สมาธินะฮะทั้งเตะขาด้วยทั้งเกร็งท้องด้วยนะครับเป็นการฝึกแยกประสาทด้วยนะครับ อีกสิบวินาทีนะครับผมอีกสิบวินาที โฟกัสกันไว้นะครับโฟกัสกันไว้ นับถอยหลังนะครับอีกสาม สอง หนึ่งโอเคอ่าผ่านไปแล้วสองเซตนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ เหลือกันอีกสองเซต นะครับ ระหว่างพักนะครับก็หายใจเข้าออกลึกๆนะครับผม อีกสิบห้าวินาทีนะครับ ท่า dead bug นะครับอ่ะต่อไปจะเป็นเซตที่สามนะครับอ่ะเซตท่าครับผมยกขายกแขนขึ้นมานะครับเกร็งกล้ามเนื้อท้องอีกสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ อ่ะเกร็งกล้ามท้องไว้นะครับพยายามให้หลังของเรานะครับไม่แอนขึ้นมานะครับ ให้หลังล่างของเรานะครับติดพื้นไว้เสมอนะครับ เกร็งกล้ามท้องกดลงมันกดมันลงเข้าหาพื้นนะครับ เอาละครับเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับ โฟกัสกันไว้ก่อนนะครับอ่ะอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคผ่านไปแล้วสามเซตนะครับ เข้าสู่เซตที่สี่เซตสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญมากนะครับ เราเน้นที่ความถูกต้องก่อนนะครับทำท่าให้ถูกต้องเกร็งกล้ามเนื้อให้ถูกต้องก่อนนะครับ เอาละเข้าสู่เซตที่สี่นะครับอีกสิบวินาทีนะครับอ่ะเซตท่าขึ้นมานะครับ ยกมือขึ้นมานะครับเตรียมพร้อมเกร็งท้องสาม สอง หนึ่งจัดไปครับ เกร็งท้องไว้ตลอดนะครับแล้วถึงค่อยทำการเตะขายืดออกไปนะครับสลับซ้ายขวานะครับ ควบคุมนะครับ การหายใจของเราด้วยนะครับผม เกร็งท้องไว้ตลอดนะครับอีกสิบห้าวินาทีนะครับผม โฟกัสกันไว้ก่อนนะครับอีกสิบวินะครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค เก่งมากครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้ายของเราก็คือท่า Superman Retraction นะครับท่านี้เน้นกล้ามเนื้อหลังช่วงบนนะครับให้เราทำการนอนคว่ำหน้าลงนะครับหน้าอกติดกับเสื่อของเรานะครับวางแขนนะครับเป็นรูปตัว ดับเบิลยู นะครับงอข้อศอกนะครับ อีกสิบวินาทีนะครับ นับถอยหลังนะครับอีกสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม ทำการนะครับ วัดแขนไปข้างหลังนะครับเกร็งกล้ามเนื้อสะบักนะครับเกร็งสะบักเข้าหากันแล้วก็ผ่อนลงนะครับ จังหวะเกร็งขึ้นนะครับให้เราทำการหายใจออกจังหวะลงหายใจเข้านะครับ เน้นที่ความถูกต้องก่อนนะครับ นับถอยหลังนะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งเซตนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับโค้ชปังตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ
อืมยังไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับสำหรับท่านี้เราเน้นที่การบีบสะบักหลังเข้าหากันนะครับ โฟกัสตรงจุดนี้ให้ถูกกันก่อนนะครับ เอาละครับ อีก สิบ วินาทีนะครับผม ประจำที่กันได้เลยครับผม Superman Retraction นะครับ อีก สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ อ่า เก่งแล้วก็บีบสะบักหลังเข้าหากันนะครับ แล้วก็ผ่อนลงนะครับ อ่า ผ่านไปแล้วนะครับ สิบ วินาทีนะครับ เราจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อหลังช่วงบนนะครับ บีบสะบักหลังของเรานะครับ เข้าหากันแล้วก็ผ่อนลงนะครับ อีก สิบ วินาทีนะครับผม อีกนิดเดียวนะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เอาละครับ จบไปแล้ว สอง เซตนะครับ เหลืออีกแค่ สอง เซตเท่านั้นเองนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ ก็หายใจเข้าลึกๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยนะครับ ก็มีการขยับกันได้นะครับ อีก สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับผม เข้าสู่เซตที่สามนะครับ อ้าว ประจำที่ครับ retraction นะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ อ่า ทำการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ บีบสะบักของเราเข้าหากันนะครับ แล้วก็ผ่อนลง บีบเข้าหากันนะครับ อ่า แล้วก็ผ่อนลงนะครับ จังหวะเกร็งขึ้นนะครับ หายใจออก จังหวะผ่อน หายใจเข้านะครับ เหลือเวลาอีกแค่ สิบ วินาทีนะครับผม โฟกัสกันไว้ก่อนนะครับ เขาดาวนะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมากครับ เอาละ เราเหลือกันอีกแค่ หนึ่ง เซตเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการจบ workout ของเราในวันนี้แล้วนะครับผม เอาละครับ อีก สิบห้า วินาทีนะครับ อีก สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ เข้าสู่ท่า Superman Retraction นะครับ ทุกคนประจำที่เลยนะครับ เซตสุดท้ายนะครับ จบให้สวยนะครับ อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว เริ่มครับ เกร็งกล้ามเนื้อสะบักหลังเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่อนลงนะครับ เกร็งเข้ามานะครับ ผ่อนลง จังหวะเกร็งขึ้นมานะครับ หายใจออกนะครับ จังหวะผ่อนหายใจเข้านะครับ โฟกัสที่การบีบสะบักหลังของเราเข้าหากันนะครับ อีก สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับ อีก สิบ วินะครับ อีก เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เข้าสู่การ stretching นะครับ เริ่มจากการยืดหน้าท้องก่อนนะครับ ให้เราทำการวางมือนะครับ แล้ว กดนะครับ เริ่มจากยืดหลังก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็ทำการเทน้ำหนักมาข้างหน้านะครับ แล้วก็กดสะโพกของเราลงนะครับ ดันตัวขึ้นนะครับ จะเป็นการยืดหน้าท้องนะครับ พยายามกดช่วงสะโพกลงเยอะๆนะครับ จะได้เป็นการยืดหน้าท้องเยอะๆนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ทำการยืดยืดหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ โอเค เอาละครับ จบการ workout เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็ได้มาออกกำลังกายนะครับ ทำการบริหารเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลัง แล้วก็แกนกลางของเรานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้โค้ชปางรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้นะคะรู้สึกว่าได้โฟกัสกล้ามเนื้อหลังชัดๆเลยค่ะแล้วก็ได้แกนกลางลำตัวแข็งแรงด้วยค่ะ
อืมสุดยอดนะครับ โปรแกรมของเราวันนี้นะครับ ดีจริง ๆ นะครับผม เอาละก็สำหรับใครนะครับที่วันนี้ยังทำตามไม่ทันนะครับ หรือว่าอยากกลับมาดูนะครับ ย้อนหลังอีกทีหนึ่งสามารถไปดูได้ทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ กับรายการหุ่นดีสร้างได้ทางช่อง ETV นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ